นี่ โอ้โห ใหญ่มาก นี่โอ้ ดกมาก โตมากเลย สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอยู่กันที่ไร่ผักนะคะ จะมา ตัดผักค่ะ ไร่นี่เป็นไร่ที่เขาเปิดให้คนมาตัดแล้วก็สมมุติว่าบรอกโคลีหัวหนึ่งหัวละ10 โครน15 โครนอย่างก็แล้วแต่ว่าเขาจะตัด ที่เพื่อนๆเห็นนี่คือ ต้นลูก ลืมซื้อเฉยเลย บวบค่ะบวบฝรั่ง นี่เพื่อนๆจะเห็นลูกมันจะให้ดูเนาะ คือดู บวบฝรั่งค่ะ ฟักทองเป็นบ่เนี่ย <laughs> เขาเอิ้นว่าลูกอย่างบ่รู้บ่แน่ใจ ต้นใหญ่มากเลยอะ ตรงกลางเขาก็จะปลูกดอกไม้ นี่ นี่ โอ้โห ใหญ่มาก อุ้ย
Lalle, vänta.
โอ้ลูกใหญ่มากเลยอะ ลูกเล็กๆกับเยอะค่ะกำลังออก นี่ ปุ่มป้าก็คือฟักทองฝรั่ง ส่วนตรงโน้นก็จะเป็น ซาลารี่ค่ะ ส่วนไอ้ผักอันนี้ เขาไว้กินหัวนะคะ เขาเรียกว่าอย่างนี้
เยอะมากเลยจ้า
ค่ะเพื่อนๆตรงนี้ก็จะปลูกดอกไม้แล้วก็ เฮ็ดที่นั่งไว้ให้คนถ่ายรูปด้วยค่ะ อันนี้เป็นถั่วลันเตานะคะ เป็นถั่วลันเตา ถั่วลันเตานี่เขาจะเอาเมล็ดไปทำ พวกซุปค่ะพวกซุปให้กับฝรั่ง ให้ฝรั่งกินเป็นซุปฝรั่งเป็นถั่วลันเตาอันนี้มัน เริ่มจะแก่แล้วค่ะ มันเริ่มจะแก่แล้วเขาพอแก่เขาก็จะเก็บผลผลิต มันก็จะคล้ายๆกับถั่วเหลืองบ้านเฮาแหละค่ะ เดินดู ส่วนนี้จะเป็นต้นหอมนะคะ ส่วนที่เห็นนี่ก็คือต้นข้าวโพดค่ะ มีทั้งเล็กแล้วก็มีทั้งโตแล้ว นี่จ้าข้าวโพดค่ะ จะเริ่มโตแล้วค่ะข้าวโพด
ที่รัก what they have? Nothing. What? There, okay.
อ๋อ ไอ้ตัวข้าวๆที่เข้าขุมไว้นี่ก็คือ แครอทนะคะ นี่ก็เป็น This แครอทจ้า นี่ No problem. นี่ อุ้ย this okay. นี่จ้ะ สวย อู้ยได้แล้วค่ะ นี่ <laughs> นี่จ้า แครอท โอ้โอเค I take other color. แครอทพันธุ์สีขาว เดี๋ยวเราจะมาถอนกันเลยค่ะ นี่ค่ะ โอ้ได้แล้ว มันจะถอนยากเลยนะคะ แครอทพันธุ์นี่โอ้ได้แล้วค่ะ นี่ได้แล้วจ้า โอเค อันนี้จะให้เพื่อนๆดูเฉยๆนะคะว่ามันแครอทมันมีสองพันธุ์สีคล้ายๆหัวไชเท้าเลยค่ะ <laughs> แต่มันเป็นแครอทนี่ค่ะจะเป็นแครอทที่เราได้มาของวันนี้ นี่จ้าแครอทของเรา ค่ะเพื่อนๆพามาดูมะเขือเทศของเขา ลูกดกมากเลยค่ะ นี่ ดกสุดๆไปเลย ดกมาก ดูเขา และลูกโตด้วยนะคะ นี่ โอ้โห ดกมาก โตมากเลย โห นี่ค่ะ ลูกของเขาแบบ ดกมากเลยค่ะ มีหลายสายพันธุ์ค่ะอันนี้จะเป็นลูกพันธุ์ลูกสีเหลือง มีลูกเล็กลูกใหญ่ นี่อีกสายพันธุ์หนึ่งลูกจะออกลายๆค่ะ นี่ เขาปลูกในทุ่งพลาสติกนะคะ และนี่ก็จะเป็นสายพันธุ์ ลูกจะออกรีๆยาวๆค่ะ เพียบเลยค่ะ ดกมากเพื่อนๆมะเขือเทศ แต่เราจะไม่เก็บนะคะ เพราะว่าที่บ้านก็ปลูกเยอะค่ะ ดกทั้งสองฝั่งเลยค่ะ โอเคนะคะสำหรับเพื่อนๆถ้าชอบการใช้ชีวิตในต่างแดน ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะคะเราเจอกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะคะ